ตอนนี้เชฟของเรากำลังจะทำกับข้าวเฮ็ดกับข้าวแลง เมนูว่า เมนูว่าอิหยังก็
หมกหิน หมกอีหิน
โหดอีหลีดิเมนูแหม
หมกอีหิน
หมกเห็นว่าติใส่หยังแน่
ใส่ตะไคร้ใส่ผักอีตู
ตู
นี่ผักอีตู
บอกแน่ มกเห็นหรือ
หอหอม
วงเล็บแมวหน่อยนั่นเองว่าแมวนำ
นี่หอม
หอม
ผักซี่
เออ
ผัก
เฮ็ดบ่
จะแม่นเฮ็ด
ซี่
เป็นนั่นมัน
ผักซีลาว
เอา
อัน
นะคะ
ชิราว
ซีลาว
โดยเชฟขวัญใจ
แล้วก็จะเอาพริก นี่ก็คือพริกแห้ง แล้วก็กระเทียม กระเทียม
เป็นตาสีหอมแสบอยู่ได้อล่ะเนาะ
หอมแซ่บ ไม่รู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
และแล้วคุณบรรทมก็นำแสงสว่าง มา อาทมต้องแงนไฟมาทางอาขวัญบ่อาขวัญเห็นหงบ่นั่น
ไปทางนั้น
อัน
พี่นางมุก ข่อยว่าสิบ่กล้าย่างน้ำเขาดวนดอกเฮ็ด เฮ็ดอันผ่าแบบนั้นแหม
เขี้ยวแน่นเนาะทั้งซ้อมฟ้อนทั้งแต่งรถทั้งมาหมกเห็น โอ้
คิ้วเนียน
นางล่ำนางล่ำซุ่มนี่เฮ็ดได้ซุอย่างไม่หมวย
เอาข่อยก็มาแตะต้นมันตัว นั่นเดี๋ยวข่อยไปขอตุ่มมันนึง เอาจากเจ้ากับผ้าแต่แม่เจ้าผ้าเราจะไปหาแนวมาขูดนั่นบักอื้อหนึ่งแล้วอยู่ในอันหวดนั่นน่ะ บักอื้อข่อยก็นึ่งไว้แล้วสุกแล้ว
อันสิกินหยังก็เรียกเฮ็ดเฮ็ดกินเอาบาดนี้
ขนาดนางรำคือกินเมนูนี่แท้
สิกินหมกเห็นมาสิ
เอามื้ออื่นซ้อมฟ้อนอีกอยู่บ่
ก็สิซ้อมไปแน่
มื้ออื่นออกจากเดินทางจากโมงบัดนี้
บ่ายโมง
ผู้หนึ่งเที่ยงผู้หนึ่งบ่ายโมง
อาทมนี่ข่อยใส่เกลือแล้วเด้อ
อันหมวยเอ้ยขนาดนัดมื้อนี้สี่โมงเช้ามาบ่ายสอง
ใส่เกลือแล้วเด้อ
สิบ่ได้นัดสองโมงเช้าบ่พี่น้ำฝนมื้ออื่น
ยังมาสองโมงนะคะว่าให้ไปตีห้า
ตอนนี้เชฟของเรากำลังตำเครื่องปรุงค่ะ
กำลังงุมงัวงุมงัว
กำลังกำลังงมงมซาวซาว
ยังคือออกเลยวางสิ
แม่นพี่น้ำฝนต้องเพื่อเด้อ
อ้าวเหมือนมืองานอยู่อันอำเภอ
เอาสิใส่บักพริกหลายวันไหนท่อม
ตอนเช้าซ้อมลำ บ่ายมา
ทำกับข้าวขาย
บ่ายมาพุ่นเพิ่นแต่งรถเพิ่นสิไปงานเปิดงานมรดกโลกบันเชียงมื้ออื่นค่ะ
สิเผ็ดๆจักหน่อยเนาะ
ตกค่ำมาทำกับข้าว
นั่ง อันนั้น
ตำเฮาคือเบิ่งว่าเฮาตำบักหุ่งเฮาใส่บักพริกจักหน่อยมันยังเผ็ดอันนี้มันมันคักแล้วเด้นี่ มันสิบ่เผ็ดเอาใส่ไปได้
เขาจำไหมเขาบ่ได้คุยเนาะ
เอาบอกยี่นี่สิบ่ให้กันคุยบ่บัดแล้วแล้วให้จำบ่ <laughs> โอ้ย
โอ้ยเอากาบมันมาใส่โพดบ่
เอาเหรอ ผู้ซิมผู้ซิมก็ว่าสิซิมสองหมกแม่นหวย
เอาตาเอาตาอันนั้นมันกาบมันเอาออก
นี่เป็นวัตถุดิบที่เพิ่นสิเฮ็ดมื้อนี้หมกดิเนาะอาโทมแม่นบ่
หมกเมนูหมก
หมก อันนี้เขาเอิ้นอิหยังก็คือเครื่องแบบ
เครื่องเคียง
เครื่องแบบ เครื่องปรุงเนาะ
เครื่อง
โอ้แสบตาไหมไกลก็แสบตา
เครื่องหอม
ใช้พริกแห้ง อันนี้เป็นผักต่างๆ